ข้าวกินข้าวโอ้ย สุขสิได้อยู่ได้กินเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวแหละค่ะทุกคนมื้อนี้ทั้งแดดทั้งลมค่ะ เอ่อสิว่าร้อนแห้งอ่ะก็บ่แห้งเนาะค่ะเนาะมีลมมาอยู่ค่ะ แต่ว่าก็แดดแดด <laughs> คุณทิมตะลิโตน เมื่อยเอแล นอนตอนนี้นอน เราไปตัดหากมหากันนี่ค่ะทุกคนค่ะต้นมหากันนี่เนี่ย อ่าที่เคยตัดลงก้อนๆเนาะ อ่ะแต่สองสามปีที่แล้วพุ่นละ ที่นี่ อ่าสิเฮ็ด เหล้าใส่เขาอยู่มุมนี้หากค่ะทุกคนหากมันอืม ยาวออกมาทางผีทางเฮาสิสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปตัดอ่าไปตัดไปขุดโอ้ยหากใหญ่แข็งแข็งปานหินเนาะจม เมื่อยแอแลนอนแล้ว ยายเป็นก็ยากแต่เช้าคือกันเพราะว่าเอ่อทีมงานสร้างที่เพิ่นสิเฮ็ดเล้าให้เนี่ยเพิ่นก็มาเบิ่งพื้นที่เนาะแล้วเพิ่นก็มาอ่า มาเช็คเบิ่งว่าอ่าสิใส่จังไดจังใดสิเฮ็ดจังไดไปจังไดจังซี่นะคะทุกคนค่ะก็ได้เว้าได้คุยกันว่าสิเอาแบบใด จากที่ว่าสิเฮ็ดเล้า แบบเก่า คือจัง อยู่ในบ้านอืมบ้านแม่ยายเพ็ญน่ะหมู่นั่นหมู่ที่ยกระดับขึ้นไหมคะทุกคนค่ะ บ่เอาเปลี่ยนใหม่ทุกคนเปลี่ยนแผนใหม่ <laughs> เอ่อ สิเฮ็ดเล้า ปูนเนาะค่ะเนาะค่ะปูนค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าใส่ไม้ ใส่ไม้ปูนเอาอืมรอบข้างรอบหยังก็สิเป็นปูนจังซี่นะคะ บ่อยากให้มันสูง เพราะว่า คิดไปทางหน้าไหมคะทุกคนค่ะมันก็สิเฒ่าสิแก่ไปเนาะเฮาสิ ปืปีนขึ้นไปมันก็จังไดอยู่ล่ะค่ะทุกคนแต่ว่าเฮาเริ่มแรกที่จะเพิ่นเว้าเมื่อวานเนาะ ว่าสิเฮ็ดก็ว่าสิเฮ็ดเมตรยี่สิบความสูงเนาะก็ยังสูงคือเก่าล่ะค่ะทุกคนสรุปแล้วอืมสิยกระดับเอาดินเอาหยังใส่ขึ้นสูงๆแค่นิดเดียวแล้วก็เฮ็ดปูนค่ะทุกคนค่ะบ่ได้ให้มันสูงคืออ่าแบบที่เว้าไว้เมื่อวานเนาะค่ะเนาะอืมสร้างเพิ่นก็มา สร้างเพิ่นก็มาเออมาวัดมานั่นมานี่อ่า ก็เลยว่าสิถอยออกไปทางพุ่นไปหาต้นมะม่วงถอยหลัง ค่ะทุกคนค่ะ ถอยหลังไปเพราะว่าหยังจากเดิมที่เฮาสิ เอาข้างหน้าเราไปหาลงรถ มันบ่แม่นมันบ่แม่นแนวไหมค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มันบ่แม่นแนวอันคนบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ เขาถือเขาบ่ให้เอาหันหน้าไปทางคุณบ่ให้หันหน้าไป อ่าทาง ทางลงรถ ให้หันหน้าเล่าน่ะได้เฉพาะทางตะวันออกกับทางตะวันตกเท่านั้นว่าซั่นค่ะทุกคนค่ะ ก็เลย อืม สิถอยไปเนาะค่ะเนาะถอยไปอีกสรุปแล้วหน้าเล่านี่ หน้าเล่าน่ะสิหันมาทางครัวยายเพ็ญ อ่ะสิเข้าตัวบ้าน อืมจังสิได้ว่าซั่น มันจังสิถูกว่าซั่นเพิ่นมาทวงเนาะค่ะเนาะสร้าง ยายเพ็ญก็บ่ได้ถามแม่ยายเพ็ญนำล่ะ <laughs> ที่นี่ ก็เลยถามแม่แม่ว่าอ่าแม่นความเพิ่นแล้วว่าซั่น เราก็ได้ อ่าตะตะเวนออกกับตะเวนตกว่าซั่นหน้าประตูไหมคะทุกคนประประตูเนาะอืม ก็เลยต้อง เปลี่ยนแผนใหม่หลายอย่างค่ะทุกคนค่ะก็เลยสิยับไปอีก ไปหา ต้นอ่า มหากานี อ่ะต้นมหากานีเนี่ยมันสิอยู่ระหว่างดอกอัญชันพอดี สรุปแล้วดอกอัญชันนั่น ลื้อออกหมดแล้วทุกคน <laughs> ลื้อออกหมดคุณที่พุดห่างไหมเนาะเนาะอุ้ยตะลิโตนแล้วเราเมื่อยนอนเออก็เป็นอย่างเงี้ยหลังจากที่สร้างกลับไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิไปสั่งของมาสั่นว่าสั่งของก็บ่รู้ว่า อาจจะของบางอย่างเพิ่นอาจสิมาส่ง อ่ามื้อนี้เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ อืม เพราะว่ามื้ออื่นก็จะได้ลงมือเฮ็ดจังซี่นะคะของสั่งเริ่มสั่งมื้อนี้ว่าซั่น ที่นี่หลังจากที่สั่งไปแล้วยายเพ็ญก็พาน้องไปฉีดยาเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้กินหยังค่ะ เนี่ยเพิ่งสิกินแล้วค่ะทุกคนเนี่ยตำถั่วไข่ต้มเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแกงไก่ใส่บักแฟงค่ะทุกคนค่ะผักยายเพ็ญมาได้อค่ะเด้อ <laughs> ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามแต่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ โอ้ยกำลังสิได้กินหิวอยู่ได้อนี่ อืม สิกินอยู่ตลาดกับน้องสาวก็จังไดล่ะ ย่าน ย่านเขามาส่งของ อืมย่านเขามาส่งของก่อน แต่ว่ามาแล้วเพิ่นก็ทันมา เนาะ แต่แต่อีหยังเพิ่นสิอ่ามาส่งแหน่มื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นอิหยังล่ะ อิฐเนาะค่ะเนาะอิฐปูนทรายทุกอย่างแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราเฮ็ดเราเราแอ้มปูนหมด อืม แต่ว่าบอกทีมงานสั่งเพิ่นว่า ให้อ่า ให้มันรับกับตัวบ้าน หลังคาสีแดง อืมทาสีก็ต้องเป็นสีคือบ้าน <laughs> เมื่อมันสิได้รับกันกับบ้านเนาะค่ะเนาะอืม นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ มือนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้องลงมือเลย เดี๋ยวมันสิบ่ อ่าบ่ทัน เฮาเกี่ยวข้าว แต่ว่าทีมงานจ้างเพิ่นว่าเฮ็ดประมาณห้าหกมื้อก็แล้วว่าซั่นว่า จากเหลือหมู่วันสิยกระดับ เมตรยี่สิบอืม หันหน้าไปหาลงรถ สามารถถอยก้น รถน่ะอืมเวลามีเขาเนาะ ก็สิยกออกง่ายๆโยนใส่เราเลยว่าซั่นมันบ่แม่นทุกคนที่เนี่ย บ้านเฮาน่ะ เขาถือเขาคลำเนาะค่ะเนาะบ่ก็บ่รู้ว่าทางอื่นสิเป็นคือยาบ้านยายเพ็ญบ่บ้านยายเพ็ญน่ะถือคลำ หน้าเราประตูเราน่ะ ได้เฉพาะทางตะวันตกกับตะวันออกแค่นั้น ทีนี้ก็เลยต้องการให้โล่งรถช่องกลางน่ะ มันโล่งอืมบ่อยากให้เหล้าหรือมันหล่นออกมา ก็เลยจำเป็นต้องรื้อ รื้อ เสาอืมที่เราเฮ็ด เฮ็ดข้างให้ดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะ รื้อออกหมดเลย รื้อออกหมด เอาหากใหม่ออกหาก เอามาหากะดีนี่โอ้โห หากในแข็งมากทุกคนอืมยาว บ่เป็นตะปลูกไกลบ้านเนาะ อืม อร่อย สงสารเราอยู่ เดี๋ยวเพิ่นว่าให้ทีมงานสร้างเพิ่นมาซอย ขุดออกหากไม้น่ะ อืม ก็อยากเฮ็ดเอง นี่มันแข็ง มันแกน อืมหากมันแกนไหมคะทุกคนค่ะแล้วว่าแข็งปันหินว่าซั่น เราอยู่ในบ้านก็บ่แม่นว่าใส่บ่ได้เด้ มันใส่ได้ เรายายเพ็ญเองค่ะ อันนึงค่ะยายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญเฮ็ดขึ้นไว้แต่หลายปีแล้ว ของพ่อของเมียสิมีอยู่สอง ยายเพ็ญมีอันนึง แต่ว่ายายเพ็ญน่ะ สิเอาของยายเพ็ญน่ะ ให้น้องสาว อืม คุณที่มันก็เลยว่าจะสั่นเฮาก็เฮ็ดขึ้นใหม่อืมเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้าน นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็ย่าง วนอ้อมบ้าน หลายรอบอยู่หมู่บ้าน ส่วนสิตกลง เขา ว่าเฮ็ดเหล้าเขาหม้องนี้นี่อือหือ ผิดกันหลายรอบอยู่หมู่บ้าน <laughs> อย่าเป็นว่าเสนอหม้องหัน เออ แล้วก็ว่าบ่โอเคอ่ะเราเสนออีกหม้องนึงให้ยายเพ็ญยายเพ็ญก็ว่าบ่โอเคเราไปเสนอหลังลงรถ ยายเพ็ญว่าบ่โอเคเนาะ เขาแก่หลายค่ะทุกคนค่ะขับรถไป อืม บางเจ้าก็อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เกี่ยวแล้ว เขาเพิ่นแก่แล้ว แต่ว่าเขายายเพ็ญนี่เดือนหน้า เดือนหน้ายังสิได้เกี่ยว หลังกลางเดือนแล้วเนาะ อืม ทุกคนที่เป็นหิวข้าว หิวข้าว เช้าเที่ยงอยู่นำกันเลย ส่วนสิได้พาน้องไปฉีดยามันก็สวยแล้วเนาะส่วนสิ คุยกับเอ่อทีมงานสร้างเพิ่น ส่วนเฮาสิตกลงกันได้ ว่าเฮาสิเฮ็ดไปลักษณะแบบใดแบบใด อืม ก็สวย ทีนี้ส่วนสิไปส่วนสิ บิด พาน้องไปฉีดยาส่วนสิ ไปส่วนสิมาเนาะ มื้อนี้ก็เลยเป็นอย่างยากแต่เช้าเลยทุกคนค่ะเนี่ย ทุบเรือหมู่บ้านฝนมาตก บ้านยายเพ็ญ มันได้ตื่นอยู่อืม แล้วเมื่อยแฮง มันตื่นอยู่ เจ็บมือได้แผล อันฮะยายเพ็ญก็บ่ว่า อยากให้เฮ็ดเด้ สร้างเขาก็สิเฮ็ด อยู่เขาก็สิตัดออกให้เขาสิเฮ็ดจัดการทุกอย่างพุ่นน่ะดินมัน ดินมันบ่มันมันต่ำมันบ่ค่อยมีดิน อืมสร้างเพิ่นก็สิไปขุดดินอยู่หม้องทางป่าสวนครัวยายเพ็ญพุ่นน่ะไปขุดอยู่หันมาใส่มาถม อืมยายเพ็ญก็จังสิซื้อ อ่าหน้าแล้งเนาะซื้อดินไปถมอยู่หันอยู่แล้วสิถมทีเดียวให้เพิ่นไปเอาดินอยู่หันมันนี่มันไกล เขาสิก็สิเฮ็ดทุกอย่างนั่นล่ะ แล้วไปเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็เมื่อยแอแหล่นอน <laughs> เจ็บแผลอีก โอ้ย สิหมดจานเลยเขาว่ามันน้อยเลยมื้อนี้ อืม มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อโอ้ โกน ยาวเลย อืม เขายังว่าได้อิ่มแต่ว่าคลิปยาวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้เรานอน เรานอนอยู่ห้องทีวี ก็จะได้ลาพี่แล้วน้องก่อนเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ย่างแต่เช้า แล้วก็มื้ออื่น อ่ามันก็จะเริ่มลงมือเฮ็ดอืมมื้อนี้ มื้อนี้ เบิ่งว่าของที่เพิ่นเพิ่นไปสั่งกันน่ะสิมาจักโมงเนาะค่ะเนาะค่ะอย่าเพิ่นถ่า ตาจ่ายเงินนำ นะพอกันใหม่อย่าเป็นกับขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจให้พี่เมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีทุกความสุขค่ะสวัสดีค่ะ ป๊าดคุณทิม จะได้มาคักแน่แท้ ขุดหากไม้ หากบ่แม่นน้อยๆเลย ต้นมหากะนี ที่เคยตัดออกจากนี่เนาะ นี่เงามันค่ะทุกคน อืม สิเฮ็ดเหล้าใส่เขาอยู่ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะหากมันยาวออกมาพี่ ยาวออกมาพี่เดี๋ยวสิเขาไปหาโรงรถเลย กูติ้มขุด กูจักเงานี่เนาะค่ะเนาะนี่ จนมาหอดพี่เลย ยาวอุบาทอุบาย แกนปันหิน แข็งคักเลย คุณนะ ปื๊ด โมเมนต์น้อยๆเลย ต้องขุดออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เราสิยาวมาหอดพี่ละค่ะ ตรงนี้ก็ลื้อออกแล้ว ดอกอัญชันที่เคยมีอยู่นี่บ่มีแล้วลื้อออกแล้ว เมื่อยเอเล่เลยคุณทิมเฮ็ดแล้ว